สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเฮียนำเสนอเลย GUNPLA ออกมาใหม่นะ ออกมาวันศุกร์นะ เฮียก็ อยากที่จะประกอบเลยเพราะว่าทุกคนบอกว่าเฮียประกอบเลย ประกอบเลยเหมือนเขารอนะ เฮียไม่รู้หรอกว่ามันออกมา พอออกมาปุ๊บก็เลยจัดมาให้ทุกคนเพื่อประกอบการตัดสินใจ เพราะว่าบางคนรอตัวนี้อยู่ เอ้า จัดก็จัดประกอบก็ประกอบนี่ อยู่ด้านหน้าของทุกคนแล้วนี่เป็นไงกล่องนี้นะฮะเท่มากเลยนะครับผม จี เอ ที เอ็กซ์ หนึ่งสามหนึ่ง Calamity Gundam นะครับผมนี่หน้ากล่องของมันนะ สวยงามเลยนะ คือแบบเนี่ยดูดิ art box ของมันนะ กล่องมันไม่ได้ใหญ่เกินไป มันไม่เล็กเกินไป แต่ที่สำคัญตัวเนี้ย มันเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยหน้ากล่องมันไม่ได้บอกว่าเป็น เอ็ม จี หน้ากล่องมันไม่ได้บอกว่าเป็นว่าอ่า Reborn หนึ่งร้อย แต่คือว่ามันเขียนหนึ่งต่อร้อยตัวเนี้ย เฮียศึกษามันนิดๆหน่อยๆถามว่าทำไมในราคาญี่ปุ่นเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เยนนะฮะตัวเนี้ยราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท มันไม่ได้เป็น เอ็ม จี ถ้าเป็น เอ็ม จี นะราคาน่าจะสูงกว่านี้ถึง เจ็ด แปดพัน เยนเลยนะฮะราคามันอาจจะสูงมากๆเลย แต่ที่มันไม่มีโครงในหรือมันไม่ใช่ เอ็ม จี เนี่ยเพราะว่ารายละเอียดมันให้มาเต็ม มันจัดมาเต็มและที่สำคัญคือ มันไม่มีโครงในอย่างที่บอก แต่มันแยกสี แยก part สีมาค่อนข้างดีมากอ่ะเป็นไงอ่ะเรามาดูด้านหน้าดีไซน์ของหุ่นเนี่ยถ้าเกิดดูจากหน้ากล่องเนี่ยมัน art box มันค่อนข้างสวยงามกันดั้มซีดนะครับอยู่ในภาคกันดั้มซีดนะครับผม จี เอ ที เอ็กซ์ หนึ่งสามหนึ่ง Calamity Gundam อะไรเนี่ยนะผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆแล้วเขียนว่ากันดั้มซีดหนึ่งต่อร้อยนะครับ Full Mechanic ซึ่ง มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเรามาดูนี่ครับผมหน้ากล่องประมาณนี้นะฮะเรามาดูข้างกล่องนี่ข้างกล่องเป็นไงสวยไหมนี่มีปงมีปืนนะเดี๋ยวรายละเอียดปืนเนี่ยมาดูกันนะฮะเฮ้ยรายละเอียดของมันค่อนข้างดีนะ Full Mechanic มันก็จะบอกว่ามีมีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยฮะรายละเอียดจุด การขยับอะไรเงี้ยเยอะนะเรามาดูฝั่งนี้นี่ เป็นไงการจัดท่าของมันรายละเอียดแม้กระทั่งการแยกสีทุกสิ่งทุกอย่างนะค่อนข้างดีเลยเฮียว่านะตัวนี้นะ ไม่ธรรมดา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่มีโครงไหนมันต้องไม่ธรรมดาแกะเลย แกะเลยทุกคนนี่ นี่ ถุงนะ มันมีถุงมาให้เนี่ยหนึ่งถุง สองถุงสามถุงสี่ถุงห้าถุง หกถุง เจ็ดถุง แปดถุงคู่มือประกอบนะมาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะฮะนี่ เปิดมาแผงนี่ นี่รายละเอียดก็ประกอบปกตินะครับทั่วไป ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ด้านหลังของมันเอ้ยเรามาดูกันดีกว่าเรามาดูแผงของมันนี่ครับทุกคน ทุกคนนี่เป็นไงแผงของมันนะแยกสีมาเลยนะสีเหลือง สีเขียวนะฮะคมกริบ
Okay.
ล่องมีพอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์มาให้นะฮะแผง นี่ แยกสีออกมาแบบค่อนข้างดีนะคือเฮีย ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วล่ะว่ามัน คมแค่ไหนนะครับสีเขียวเข้มนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ตามตัวเนี่ยถือว่าเยอะนะนะฮะ
Okay.
แล้วก็ part ที่เป็น part ใส นะฮะ part ที่เป็นสีเทานะฮะ part สีเขียวนี่ทุกคนดูดูดู นี่ เฮ้ยจ้าบว่ะ บอกได้เลยว่าจ้าบ นะ part สีเทานี่นี่ part สีเทาที่เป็นปืนนะโอ้โห part สีแดงนี่ด้านในนะมันบอกว่ารายละเอียดของมันแยกสีมาให้ดีมากนะนี่สีเขียวนะนี่ สีเขียวนะฮะสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนนะฮะนี่ ดูดิแยกมาแบบค่อนข้างดีเรามานับแผงกันดีกว่ามันมีกี่แผงหนึ่ง สอง มีทั้งหมดสิบหกแผงนะครับผมโห นี่ดินี่ดินี่ดิทุกคนนี่ดินี่ดิ โอ้โหเฮียบอกได้เลยนะรายละเอียดแผงของมันนะไม่ธรรมดาตัวนี้นะหนึ่งต่อร้อยตัวนี้ไม่ธรรมดาและนี่ดูนี่เนี่ยดูดิ รายละเอียดนี่รายละเอียดอย่างเงี้ย มันทำมาค่อนข้างดีเลยเฮ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่ใช่มาสเกตแต่เฮียมีความรู้สึกว่า มันใส่ใจค่อนข้างเยอะตัวนี้นะเฮียแอบดูนะหุ่นมันเหมือนกับ การดีไซน์เนี่ยเหมือนพวกจินเลยนะฮะขาเขินเนี่ยดูออกเลยว่าใกล้เคียงกันนะฮะเอางี้ทุกคนเฮียไม่อยากพูดเลยแล้วไปประกอบกันดีกว่าแล้วมาดูว่ามันจะหล่อแค่ไหนกับตัวนี้ครับผม Calamity Gundam ไปประกอบกันเลยดีกว่าทุกคนไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เอ็กซ์ หนึ่งสามหนึ่ง Calamity Gundam นะหนึ่งต่อร้อยนะครับผมตัวนี้เป็น Full Mechanic นะเท่มากประกอบเสร็จแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหุ่นไม่ว่าจะเป็นล่องไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ องค์โดยรวมของมันนะโอ้โห เพื่อนเอ้ยเท่จริงเชียวบอกได้เลยนะตัวนี้นะ ราคามันอาจจะดูแอบสูงไปกว่าตัว เอ็ม จี นะเพราะมันไม่มีโครงแต่ ประกอบไปแล้วเนี่ย มันไม่ทำให้ผิดหวังจริงเชียวเพื่อนยาก ข้าบอกได้เลยว่าเองนี่เท่ซะจริงเชียวนะฮะ ตัวนี้ครับประกอบไปเสร็จแล้วถ้าทุกคนเห็นนะสีเนี่ยมันมีสีเขียวเข้มสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีเทาเข้มสีเทาอ่อนมันแยกสีออกมาค่อนข้างดี ส่วนที่หนึ่ง
Okay.
ล่องค่อนข้างเยอะสติกเกอร์ค่อนข้างเยอะโอ้โห แล้วมี backpack หลังนะครับผมมีปืนคู่เลเซอร์มาอย่างนี้เลยแล้วก็มีบาซูก้ามาให้อีกหนึ่งชุดนะครับผมแล้วก็มีโล่โล่ของมันตรงนี้นะครับ ปืนเนี่ยขยับได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะโล่ของมันเนี่ยสีโล่อย่างเดียวนะเหลืองเขียวสีสีอ่ะโอ้โหบอกได้เลยว่าจ้าไปเลยทุกคนนะ เรามาดูจุดขยับของมันดีกว่านี่หัวขยับได้แบบนี้ตรงนี้ขยับได้นะจ๊ะ ปืนแบบนี้ขยับได้ไหล่ตรงนี้ขยับได้แขนงอได้งี้นะงอได้เยอะนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะหมุนได้เอวเนี่ย มันขยับเป็นสอง step แบบนี้นะจ๊ะนะฮะบิดได้นะฮะ กระโปรงหน้ากระโปรงข้างกระโปรงหลังขยับได้หมดนะจ๊ะและแยกสีมาให้ค่อนข้างดีเลยล่องก็มีขา งอได้นี่ นี่นี่แบบนี้นะจ๊ะ นี่งองี้เลย นี่แล้วก็ตัวของมันตรงนี้ขยับให้ตัวนิดหน่อยนะฮะและขาตรงนี้งอได้แบบนี้บิดได้แบบนี้นะฮะจ้าบไปเลยทีเดียวเฮียบอกได้เลยว่าตัวนี้นะมันไม่มีโครงในก็จริงนะแต่มันก็ถือว่าตัวของมันเนี่ยยืนยืนได้เลยอ่ะแบบจ้าบไปเลยอ่ะรายละเอียดเนี่ยเดเนี่ยดูดิตรงนี้นะเนี่ย เท่มาก ตรงนี้ก็เท่นะฮะ นี่ขยับได้แบบนี้ด้วยอ๋อ เนี่ยรายละเอียดนะเฮียบอกได้เลยว่าร่องของมันเนี่ยมีเยอะสตาร์ไลน์เลย แต่คือร่องมันเนี่ยเราต้องตัดเส้นให้ดีนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดเส้นเนี่ย มันจะดูว่าตื้นไปนิดนึงนะรายละเอียดมันจะไม่โชว์ เราก็ตามสไตล์อะนะฮะ เราก็ต้องตัดเส้นกันอยู่แล้วนี่ตรงไหล่เนี่ยขยับรายละเอียดตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะฮะราคาอย่างที่บอกไปมันแอบแรงกว่า เอ็ม จี นะแต่สิ่งที่มันให้มาน่ะเฮียคิดว่ามันค่อนข้างทดแทนกันได้
Okay.
เอางี้ดีกว่าดูว่าเฮียจะให้กี่ดาวนะทุกคนเฮียบอกได้เลยว่าจ้าไปเลยเฮ้ยเพื่อนๆไปไปดูกันดีกว่าว่าเฮียจะได้กี่ดาวแล้วไปดูว่ารายละเอียด ของมันจะเป็นไงนี่แต่แอบนี่ตรงนี้นะหลวมนิดนึงนะฮะแต่คือว่าไม่ใช่ปัญหามันไม่หลุดเว้ยมันหลวมแต่มันไม่หลุดนะอ้าวไปดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับตัวนี้ครับ จี เอ ที เอ็กซ์ หนึ่งสามหนึ่ง Calamity Gundam ว้าประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮียทำจุดขยับให้ดูแล้วก็เป็นไงมันยืนได้มันดีไซน์ดีมันดูสมส่วนมันดูสูงมันดูมี option เยอะมันดูมีอะไรมาให้สีแยกมาดีสติกเกอร์เยอะโอ้ย ชอบแต่ติดอยู่ที่สองอย่างหนึ่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย มันดูแอบสูงไปนิดนึง สองต้นแขนตรงนี้นะครับผม มันหลุดง่ายไปนิดนึงที่เหลือ perfect ที่เหลือ ดีไซน์สวย
Okay.
จ้าบไปเลยตัวนี้อยู่ในภาคซีดนะครับผมแล้วก็เฮียคิดว่าตัวเนี้ย มันถูกดีไซน์หรือถูก ด้วยทีมดีไซน์ที่เป็นเนี่ย เหมือนตัวโมบิลจินตัวเนี้ยถามว่ามันอยู่ในภาคเดียวกันเฮียคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกันนะฮะแต่โดยรวมตัวนี้
Okay.
บอกแล้วบอกอีก สีที่มันแยกมาให้ในชุด part ของมันเนี่ยห้าหกสีต่อหนึ่งตัวเนี่ยถือว่าดีขีบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันมันคำนึงถึงคือการออกแบบถือว่าดีเลยนะฮะแต่อย่างที่บอกไปมันไม่มีโครงมันไม่ใช่ อาร์ อี Reborn หนึ่งร้อย มันไม่ใช่ Master Grade แต่คือว่ามันเป็นหนึ่งต่อร้อยธรรมดา มันไม่มีโครงใน แต่คือว่ามันเขียนมาเป็น Mechanic Full Mechanic ก็คือว่าจุดขยับบางอย่างด้านในเนี่ยมันมีการสไลด์สลับได้เปรียบเสมือน Master Grade นะ แต่ไม่ได้ถึง Master Grade ซึ่งไม่มีโครงใน มันเลยทำให้บางจุดเนี่ย อย่างที่บอกไปคือตรงต้นแขนเนี่ยมันอาจจะหลุดง่ายนะฮะ กับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท มันแอบแพงไปนิดนึง มันแอบแพงไปนิดนึงกับบางคนที่จะต้องเก็บเงินซื้อกันดั้มสักตัวหนึ่งในราคาไม่ถึง สองพัน บาทเนี่ย แต่สิ่งที่มันได้มาหรือว่า outlook ด้านนอกถ้าเกิดคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเป็นโครงในเฮียบอกถือเลยเลยว่าจัดได้สวยงามสติกเกอร์เยอะล่องเยอะและเยอะล่องเนี่ยเยอะมาก คุณตัดเส้นออกมาคือล่องแบบคมดีละเอียดยิบเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิด ไม่ซีเรียสเรื่องความหลวม ของต้นแขนจุดแค่ตรงนี้นะ จับผ่านเลยเนี่ย เท่เท่มากนะ ตรงคงตรงขาอะไรเนี่ยล่องเรื่องที่บวกกับสติกเกอร์ ตรงด้านเนี้ยเหมือน โมบิลจินเลยนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างกระโปรงกระโปรงขยับได้ เอลดี backpack หลังดูดิ โคตรใหญ่นะฮะ ปืนของมันเนี่ย พับเก็บได้นะครับผม ไหล่ตรงนี้นะ ขยับได้นะฮะ ไหล่ปีกไหล่ขยายแล้วบาซูก้าอันเบลเลอร์เลย ดูหน้าองค์หน้าอกนี่ นี่เป็นไง หล่อไหมล่ะ ดูความมีแหลมออกมานะ หน้า เหี้ยมนะ โล่มีดีไซน์ไหมสวยไหมแล้วปืนตรงเนี้ยมันขยับ ออกมาได้ง้อถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้ Calamity Gundam ตัวนี้แค่ ราคามันแอบแพงไปนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับโมบิจินนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็น Master Grade แต่มันราคาแค่พันห้าไอตัวนี้พันเจ็ด ถ้าทุกคน ยอมรับราคาได้ เฮียก็บอกได้เลยว่า เฮ้ย ก็ต้องมีอีกแหละนะไม่ได้ป้ายยาอันนี้ ทุกคนลองไปตัดสินใจ ถ้าเกิดชอบจัดได้
Okay.
แต่ถ้าเกิดว่าเฉยๆกับดีไซน์ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบเป็นตัวที่แบบเป็นตัวเด่นนะ มันก็อาจจะพอรับได้ แต่ตัวเนี้ย ถ้าคุณชอบดีไซน์มัน หรือชอบความละเอียดในกรอบนอกของมันเนี่ย ก็ก็ก็จัดได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ก็ แต่ถ้าเฮียยังไม่เคยมีเฮียก็จัด แต่ถ้าเกิดแบบ เค้นเงินหรือว่าต้องเก็บเยอะๆเนี่ย ก็แล้วแต่คุณนะ โดยรวมถ้าเกิด ห้า ดาวเฮียให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ดาวนะ
Okay.
ความสนุก ของการประกอบเฮียให้ ห้า ดาวนะ ความคุ้มค่าของมันเฮียให้ สี่ ดาว เพราะมันแพงไปอย่างที่บอกนะ แล้วก็รายละเอียดยุบยิบยุบยิบยุบยิบอะไรเงี้ย ถือว่าดีถือว่าดีเลยนะ
Okay.
ปลายปีกบาซูก้า แบบกระบอกของมันเนี่ยมันจะมีคลิปออกมาเป็นสีเป็นอะไรเงี้ยเนี่ย ถือว่าใช้ได้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ไปจัดกันครับร้านGUNPLAใกล้บ้านคุณราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะแต่โดยรวมเฮียถือว่า รับได้ ประมาณหนึ่งนะฮะถือว่าชอบถือว่าชอบนะใช้ได้นะมันไม่ง่อยอ่ะเออมันไม่ง่อยอ่ะถือว่า แอบราคาแพงไปนิดเดียวไปนิดเดียวแต่ถ้าเกิด มองข้ามได้ก็จัดได้ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมถ้ามองผ่านได้ก็ไปจัดกันนะถ้าชอบก็เฮียก็เลยเอามาลองรีวิวให้ทุกคนดูเพื่อประกอบการตัดสินใจนะจ๊ะโอเคไปแล้วจ้ะคลิปหน้าเจอกันใหม่อยากให้ประกอบตัวไหนบอกมาได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับเดี๋ยวไปดู
Okay.
ถ่ายชัดๆใกล้ๆว่ามันจะเป็นยังไงไปแล้วจ้ะสวัสดีครับผมบ๊ายบาย